วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ Many และก็ Very ทุกคนเคยเจอเพื่อนหรือว่าใครที่เคยพูดว่า I have very book ไหม รู้สึกแปลกๆไหมทุกคน หรือบางทีเราก็เผลอใช้สลับกันไปมา เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันต้องใช้คำไหน หยุดความสงสัยระหว่าง many กับ very ใช้ยังไง มาเคลียร์ให้จบกันวันนี้ทุกคน เริ่มจาก many ก่อนค่ะทุกคนจำง่ายๆว่า many แปลว่าเยอะแยะหรือจำนวนมาก และใช้ขยายคำนามที่นับได้เท่านั้น เน้นย้ำนะคะทุกคนต้องนับได้เท่านั้น ยกตัวอย่างประโยคนะคะทุกคน I have many books ฉันมีหนังสือหลายเล่ม หรือว่ามากมาย หรือตัวอย่างที่สอง Are there many people here? มีคนอยู่เยอะไหมที่นี่ จากตัวอย่างดังกล่าว many ใช้เพื่อบอกจำนวนที่นับได้ และมีจำนวนมาก ทีนี้มาดูหัวข้อที่สอง very very แปลว่ามากหรืออย่างมาก ใช้ขยายคำคุณศัพท์ หรือคำกริยาวิเศษ เพื่อบอกระดับหรือปริมาณความเข้มข้น ไม่ได้ใช้บอกจำนวน ยกตัวอย่าง The movie is very interesting. หนังเรื่องนี้น่าสนใจ อีกตัวอย่างหนึ่ง She run very fast. เธอวิ่งเร็วมาก หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง She speak English very well. เธอพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากๆ สรุป very มันไม่ได้บอกจำนวนเหมือน many แต่บอกว่ามากแค่ไหน ในเชิงคุณภาพหรือความรู้สึก เอาล่ะทุกคนจบไปแล้วกับคำอธิบาย ทีนี้เรามาสรุปกันว่า many คือเยอะแยะจำนวนมาก และที่สำคัญใช้ขยายคำนามที่นับได้เท่านั้น ส่วน very ใช้กับระดับหรือความเข้มข้น เอาไว้ขยายคำคุณศัพท์ ที่บอกว่ามากแค่ไหน ในเชิงคุณภาพ หรือความรู้สึก ยกตัวอย่างคำคุณศัพท์ที่ very เข้าไปช่วยขยาย How much is the soup? ซุปร้อนแค่ไหน ตอบคือ It is very hot. ตัวอย่างที่สองที่ very ขยายคำกริยาวิเศษ How fast does he drive? เขาขับรถเร็วแค่ไหน He drive very fast. เขาขับเร็วมาก หรือประโยคที่เราใช้บ่อยหรือได้ยินบ่อยๆนะทุกคน I am very happy. พอมองออกไหมทุกคนว่า very ใช้ยังไง หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ แล้วกลับมาเรียนรู้ทริคดีๆ จากอังกฤษต้องรู้อีกนะคะ